สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็จะมีทั้งโปรเนียนและก็โปรไม่เนียนมาให้ทุกคนดูนะครับ สำหรับใครที่เจอโปรแบบนี้นะครับมีหัวร้อนแน่นอนนะครับเป็นผมผมก็หัวร้อนนะ สำหรับโปรตัวนี้นะครับที่เราเห็นชัดเจนก็คือโปรวิ่งไวหรือว่าวิ่งเร็วนั่นเองนะอันนี้คือย่องนะครับโคตรไวเลยนะถ้าวิ่งนี้ไวกว่านี้อีกนะครับน่าจะควบคุมยากนะเขาก็เลยแบบเออค่อยๆย่องไปนะครับสำหรับช็อตนี้เราจะเห็นได้ว่าเขายิงคนตรงภูเขาแบบไม่ต้องขึ้น scope นะครับณตอนนี้โปร The Flash หรือว่าโปรตัวนี้น่าจะโกงที่สุดแล้วนะครับณเวลานี้นะก่อนหน้านี้ก็บินยิงบนอากาศนะครับสำหรับคนที่อยู่ในบ้านนะครับส่วนใหญ่โปรมันไม่ค่อยสนใจนะ สำหรับใครที่เจอโปรแบบนี้นะครับบอกกันเลยว่ารอดยากนะ สำหรับใครที่เจอในแมตช์นะครับเวลาเราไปชมการรบเนี่ยมันก็จะวับวับหน่อยนะเดี๋ยวผมจะตัดให้ดูแค่ช็อต kill นะครับถ้าให้ดูช็อตวิ่งไปด้วยหรือว่าทุกช็อตอาจจะปวดหัวก็เป็นได้นะครับเพราะว่ามันวาร์ปแล้วก็กระตุกมากนะครับ โปรตัวนี้นะครับมันน่าจะเปิดล็อกด้วยนะ เพราะว่ายิงแต่ละทีเนี่ยเรามองแทบไม่ทันนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมไม่ได้เร่ง speed วิดีโอนะก็คือโปรตัวนี้มันวิ่งไวจริงๆนะครับ ผมดูจากการเล่นของเขานะครับ คนนี้เขาน่าจะ stream ขายโปรนะ คือเล่นแบบชำนาญมากนะครับ ยิงโคตรไวอ่ะ ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของ map นะครับ วิ่งไปยิงถึงที่นะ ช็อตเมื่อกี้มีใครมองทันไหม เขายิงไปสองคนนะครับ ปืน เอ็ม สองสี่เก้า ที่ drop ใน map นะตอนนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าโปรนี้อย่างชอบเลยนะ โอเค เมื่อกี้โปรยิงไวเกินนะครับ คนดูก็หายใจแทบไม่ทันนะครับ สำหรับ ไอ ดี นี้ก็โดนแบนไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อกันเลยดีกว่านะครับ ตัวต่อมาก็แน่นอนว่าเป็นโปรเร่งความเร็วเหมือนกันนะครับ สำหรับโปรวิ่งไวตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าไม่ค่อยเก่งนะ สู้ตัวเมื่อกี้ไม่ได้ ตัวเมื่อกี้เก่งกว่านะครับ ดูจากสเต็ปการเล่นแล้วไก่กามากเลยนะครับสำหรับโปรตัวนี้นะ ถ้ามันไม่มีโปรนะครับ ผมบอกได้เลยว่าการเล่นของมันเนี่ยไม่ต่างอะไรกับบอทนะครับ เล่นเหมือนบอทเลยนะ สำหรับใครที่เล่นวันแมนแล้วคิดว่าจะมาไล่คิวนะครับ ถ้าเจอโปรตัวนี้นะ บอกเลยว่าตายนะครับ โปรชัดเจนขนาดนี้แน่นอนว่าโดนแบนไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดูโปรวิ่งไวแล้วอาจจะปวดหัวนะ เดี๋ยวเราไปดูโปรธรรมดากันเลยดีกว่านะครับ สำหรับโปรตัวนี้นะครับ ก็ถือว่ายังไม่เนียนนะ เราก็จะเห็นได้ว่าเขายิงทะลุใบไม้บ่อยมากนะครับ สำหรับใครที่เก็บคอนดูโอนะครับ ก็อาจจะเจอโปรเยอะหน่อยนะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เอาโปรมาแบกนะครับ ตัวที่ให้โปรมาแบกหรือว่าเบอร์สองเนี่ยก็ไม่เห็นทำอะไรเลยนะครับรอเอาแต้มอย่างเดียวนะให้โปรยิงอย่างเดียวนะครับหรือว่าให้โปรคุ้มกันนะ สำหรับโค้ดไอเทมนะครับหนึ่งโค้ดเติมได้แค่หนึ่ง ไอ ดี นะคนไหนที่เติมไวคนนั้นก็จะได้ของรางวัลไปนะครับ คนที่ใช้โปรมองฮารุส่วนใหญ่นะครับมันจะไม่กล้าชาร์จหรือว่าไม่กล้าเล่นระยะประชิดนะเนื่องจากกลัวตายนั่นเองนะครับ
Abang Voke. Who's hacker? Who's hacker? Oh, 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 Voki, Voki hacker? She, he's not hacker. I don't know lah.
เดี๋ยวเรามาดูคลิปรีเพย์กันตายกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าเขาโปรจริงหรือเปล่านะ ถ้าเขาเห็นตัวเนี่ยก็คือโปรจริงๆนะครับ แน่นอนว่าโปรชัดเจนนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้ก็โดนแบนไปเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูโปรที่เนียนกว่านี้กันบ้างดีกว่านะครับ ไอ ดี สุดท้ายในวันนี้นะครับหรือว่าโปรตัวสุดท้ายในวันนี้เป็นโปรที่เล่นเนียนมากๆนะครับ ถ้าผมไม่บอกเนี่ยบางคนอาจจะไม่รู้เลยนะครับว่าเขาใช้โปรแกรมช่วยเล่นนะบางคนก็ดูสถิติก็รู้แล้วว่าโปรนะครับแต่พอไปดูเล่นนะครับไม่เหมือนโปรเลยนะครับ หรือใครจะดูคลิปแบบไม่ฟังเสียงผมก็ได้นะให้ปิดเสียงแล้วก็ดูที่เขาเล่นก่อนนะครับว่าเนียนแค่ไหนนะพอดูคลิปแบบไม่มีเสียงจบแล้วเฮ้ยเขาไม่ได้โปรนี่หว่าแล้วก็ค่อยมาฟังผมพูดอีกทีนึงก็ได้นะครับปิดเสียงจากช็อตนี้เป็นต้นไปได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ยังฟังอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขาโปรยังไงนะ อ่าพอลงรถมานะครับดูจากลักษณะการวิ่งนะเขาเห็นศัตรูตลอดเลยนะครับ โหปุ๊บนี่คือยิงปั๊บเลยนะ พอเขายิงตัวเมื่อกี้เสร็จนะครับให้ทุกคนสังเกตจุดเล็งของเขานะครับเหมือนเขาล็อกศัตรูที่อยู่ใกล้ๆเขาไว้นะครับนี่ครับทุกคนดูนะแล้วก็ทำทรงเหมือนจะยิงตัวใกล้นะพอตัวใกล้ไม่โผล่นะครับเขาก็เลยจะยิงตัวไกลก่อนนะ จากนั้นก็รอตัวแท้งมานะครับเพราะว่าไม่กล้าชาร์จนั่นเองนะการที่ตัวเสื้อเหลืองเห็นแล้วไม่ยิงแล้วก็วิ่งออกไปอย่างนี้ก็เพื่อที่จะให้เบอร์หนึ่งได้คิวนะครับ ก็เป็นไปตามแผนนะครับให้เบอร์สองล่อแล้วก็ให้ตัวเองยิงนะทั้งที่รู้ตำแหน่งศัตรูอยู่แล้วนะครับแต่กลัวตายนะ และก็วิธีสังเกตโปรแกรมช่วยเล่นอีกวิธีหนึ่งนะครับให้เราสังเกตตอนที่มันจะโผล่ไปยิงนะครับเหมือนกับว่ารู้ตำแหน่งอยู่แล้วนะครับก็คือโผล่ปุ๊บยิงปั๊บทันทีเลยนะครับ สำหรับทีมไหนมีโปรนะครับเพื่อนที่เล่นด้วยเนี่ยถึงกับไม่มีประโยชน์กันเลยทีเดียวนะครับนอกจากรอชุบอย่างเดียวเลยนะ สำหรับอีกาตัวนี้ก็บินไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ